เรามาซ้อมฟุตบอลนะครับของทีม The Hip Hop นะครับใน Idol League Season 2ครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศของวันนี้แล้วก็ใครมาบ้างครับตามผมมาเลย
ชีวิตเราคนละแบบ ถึงเราจะเคี้ยวกระท่อมไปเป็นขี่ก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้ครับ พี่ถึง BQ เก่าไว้
โย่สวัสดีครับ ผมแตงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิด Vlog แรกนะครับ โดยการพาไปดูทีม The Hip Hop นะครับ ซ้อม Idol League Season 2 ที่จะถึงนี้นะครับ นี่ซีซั่นที่แล้วผมก็เล่นนะ มีใครจำผมได้ปะนี่เสื้อตอนนี้เลยเนี่ยนี่เบอร์24ถ้าไม่มีใครจำผมได้นะเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูก็ได้
แตงครับ ลงสนามครับ เสียคืนให้กับ The Hip Hop ชาลี ชาลีเข้ากลางมาครับ แตงแตงอ้าวถึงเฟิร์สกลับมาแตง แตงโยกโยกขวาโดนขวางไว้ยังผ่านมาได้
แล้วก็ทีมที่เข้าร่วม Idol League Season 2นะครับ ก็จะมีทีม ออนไลน์ออสตาบ้าบอล ฮิปฮอปแล้วก็อีสานแชมป์เก่า แล้วก็จะมี 2 ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ คือไฟไนท์ครับ คือทีมของพี่รถถังแล้วก็พี่บอยท่าประจันทร์นะครับ แล้วก็ทีมน้องใหม่ล่าสุดเลย ที่เพิ่งเพย์ออฟผ่านเข้ามาคือทีมอาร์ติสของพิต้าพาราดอกครับ ได้ แล้วผมบอกเลยนะซีซั่นนี้นะฮิปฮอปอะไม่หมูแน่นอน โหบอกมีตัวตึงมาเพิ่มเยอะมาก นี่หลักๆเลยแล้วกันของซีซั่นนี้ในทีมฮิปฮอปมีพี่ปอนพี่ฮอต พี่เฟิร์สวันเอที พี่นิโน่เนี่ย พี่ปืนเวจี สลัน โหหลายคนมากต้องไปรอดู บอกเลยตัวละครลับเยอะ ต้องรอดูผมบอกเลย ถ้าอยากไปดูอะวันนี้ผมจะไปซ้อมที่สนามพอดี ตามผมมาเลย Let's go โย่สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลวินมิลกิ่งแก้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาซ้อมฟุตบอลนะครับของทีม The Hip Hop นะครับใน Idol League Season 2ครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศของวันนี้แล้วก็ใครมาบ้างครับ ตามผมมาเลย
รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา Idol League เร็วเร็วไวๆเลยอย่าช้า Idol League โอเลโอเลอาริบา Idol League มากันทั้งวงการมากันทุกวงการมันคงต้องมันกันหน่อย นี่มันระดับตำนานมันต้องอลังการแบบนี้ไม่มีบ่อยๆ YouTubers rappers boxers singers actors you know we them boys มาเจอกันในสนามแค่ไหนก็มาได้ครับ วิ่ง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 กันเป็นมาแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรารวมกันทั่วประเทศไทยเอาใจมาชนกันไหม เอาใจมาลงกันไหม
ซ้อม3 ทีผมมีรองเท้าคู่ใหม่
หนึ่งสองสาม
นี่นะ
เฮ้ย อะไรครับ จับกบ
นี่
รุ่นเดียวพี่ สีเขียว
นี่
รุ่นเดียวพี่
ตายแล้วไม่รู้อะไรเหมือนกันอะตอนเดินไปซื้อเขาบอกว่าพี่เตะบอลไม่เป็นต้องใส่คู่ไหนครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามบอลสนามบอลชื่ออะไรครับ คุณไม่รู้ วินมิล นี่เราก็อยู่กันที่สนามบอลวินมิลนะครับ ให้ผมรีวิวอะไร
พูดไปเรื่อย
หญ้านะครับกับหญ้าสนามนี้นะครับ หอมครับแล้วก็กลิ่นพอใช้ได้ถือว่าเป็นหญ้าดีครับ ลองกินดู นะครับ คุณจะให้ผมรีวิวอะไรอ่ะ
ๆพี่ปอน อ๋อ
พี่ปอนกำลัง วันนี้ฟอร์มเตะผมก็ค่อนข้างดีนะครับเตะไปประมาณ10 นาที รองเท้าใหม่ค่อนข้างดีครับตอนนี้ลงสนามประมาณ10 นาทีแล้วแต่ว่า หลังจากนั้นก็โดนเปลี่ยนออกครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เตะเลย10 นาทีแล้วก็เล่นไปเมื่อกี้10 นาทีครับวิ่งวิ่งวิ่งกับหญ้าก็รู้สึกว่าสบายดี
ฮัลโหล ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับเสียงอาจจะเปลี่ยนช่วงนี้ผมเป็นสายนะแล้วจะอะไรนะผมไม่มีใครครับไม่ได้จะหนีเธออยากให้เข้าใจนะเฮ้ยที่ไม่ได้รับความมีธุระส่วนตัว
มีเมียใหม่ชัวร์
ไอเรื่องชู้สาวน้องไม่ต้อง
แต่ว่ายังไม่รู้ว่ารองเท้าคู่นี้แบบเตะกับบอลแล้วดียังไงเพราะว่าบอลยังไม่ถึงเท้าเลยครับ ชีวิตเราคนละแบบ ถึงเราจะเคี้ยวกระท่อมไปเป็นขี่ก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้ครับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
นี่ครับคนแรกซิกสกีนะ ถ้ามันไม่หนีนะ อองลี อองลี พี่ทำ vlog พี่ทำ vlog มาสัมภาษณ์หน่อยครับอาการบาดเจ็บที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ข้อเท้าก็ตอนนี้หายประมาณ90 92%นะผมเหลือ8%
แล้วนะที่มาซ้อมวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่กลับมาซ้อมได้
โอ้รู้สึกดีมากครับรู้สึกว่าได้ปลดล็อกและได้แบบกลับมาเตะบอลแล้วอยากเตะเสี้ยนหลายวันนะผมแล้วก็สนามดีมากใช่
แล้วเราแพ้ที่บ้านครับเป็นไงบ้าง
<laughs> แล้วที่บ้านก็อยู่ดีนะครับผมร้องแบ๊ะๆอยู่ กินเก่ง
โอเคขอถามหน่อยวันที่ 29ความพร้อมแค่ไหนครับ
พร้อมประมาณถึงจะไม่พร้อมมากแต่ก็พร้อมอยู่ครับผมกลับมาซ้อมแล้วผมคิดว่าถึงวันจริงน่าพร้อมประมาณ 100% แน่นอน
เราคิดว่าเราจะชนะบ้าบอลเท่าไหร่ครับ
สักประมาณ 4-0 อะไรเงี้ย
ชัวร์แต่คิดว่า 6-0 แล้วน้อง
ชัวร์ดิพี่
ชัวร์ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับรัชชิโอนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครูสวัสดีใครออก <laughs> วันนี้แตงต้องบอกว่าแม่งโคตรฟิตนะครับผมสุดยอดมากแตงนี่ฉายาเมสซี่เท้าขวานะครับ
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
โมดิตเลยนะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ อ๋อเขาอยู่สไปซี่แคทอะคุณนี่คนเนี้ย
ไม่อันนี้ไม่นับพี่อันนี้
ไม่นับ
ที่ขอบก่อนใช่
ไม่หรอกแต่ว่าถ้าออกได้ก็ออกเลยครับสไปซี่แคทเลยเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยให้ดูดิ เห็นปะล่ะความมืออาชีพอะ
แรงยังเหลือแน่นอนเลยนะเนี่ย
ไปพี่เล่นกับ มีนาเอาเมษาไปพี่
ผมไม่ได้อยู่กับรัชโยแต่รัชโยอยู่
พี่เพื่อนถามความรู้สึกของวันนี้นะครับพี่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ดีใจที่เจอโมดิตเมืองไทยครับ มีโอกาสก็อยากเตะ
โอ้ตอนนี้ปวด
ก็บอกว่าแตงมีของครับผมใครอยากเติมก็บอกแตงได้นะครับเอาคนละของใช่ไหมเท้าขวานี่ได้หมดนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมาซื้อได้ครับเดี๋ยวผมโพสต์ลง
เฮ้ย
IG ครับ 4,000 5,000 เดี๋ยวช่วยกันโกหกได้คู่ละ1,000 2,000ไม่มีใครว่าหรอกครับแตง
งั้นพี่ลดให้ผมจริงไหม
ได้อ้าวถ้า2,000มีมิซูโน่มีอะไรเดี๋ยวถ้าแตงอยากได้พี่จัดให้ครับผม
ชัวร์พี่
ได้ครับแต่ว่าก็อย่าไปอยู่กับอะไรนะอะไร AK อะไรนะ
1,500ได้ปะ
เอามา เอาละครับผมวันนี้ก็ขอจบรายการแตงเท่านี้นะครับผมก่อนที่เมียกูจะด่าไปแล้วนะครับ
ขอบคุณ
สุดยอดมากแตงสุดยอดมาก
มาต่อไปใน AK7 พี่อ้นอันนี้พี่เมื่อกี้พี่ปวดละถามพี่มา ขอถามหน่อยพี่
ใครป่วนกูต่อย
ออกลูกนักเลงซะแล้วตรงนี้
ครับผม
วันที่29นี่พี่คิดว่าจะเป็นไงบ้างพี่
น่าจะไม่ได้ไปครับติดงาน
เอาจริงขาดพี่ไม่ได้นะเนี่ยทีมอะ
ทำไมอะ
ฮะไม่งั้นไม่มีตัวโจ๊กอีก
โอ้โหตายแล้วไปแน่นอนครับวันที่29เจอกันครับผม ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยซ้อมกันมา สักระยะแล้วนะถือว่าพร้อมมากกองกลางดี กองหลังดี กองหน้าดีส่วนกูไม่มีอะไรดีเลย
แล้วพี่คิดว่าวันที่29เป็นไงบ้างพี่ผล
บ้าบอลจริงๆแล้วเราก็เจอมาแล้วซีซั่นก่อนนะครับเราแพ้จุดโทษ ก็เขาไปดูตัวมาเขาก็มีการเสริมมาหลายตัวเหมือนกันแต่ว่า สู้เราไม่ได้ ฮิปฮอปเว้ย
นี่
ฝากไว้
ดูเสื้อ
ฮิปฮอปเว้ย
นี่พี่จาวิทพี่ถามหน่อยพี่ความรู้สึกของวันนี้เป็นไงบ้างพี่
อ๋อความรู้สึกของวันนี้เหรอ ชิวๆอ่ะจัดไป2โถ
จริงยิงประตู
ไปในเซกีไม่ใช่กู ครับก็วันนี้สนุกมากนะครับสำหรับ การซ้อมครั้งสุดท้ายของ The Hip Hop เนาะ
ใช่วันสุดท้ายอ่ะ
ก็แมตช์หน้าเราเตะแล้วเราไม่มีซ้อมแล้วนี่เราเตะแล้วใช่ไหมพี่
ฮะซ้อมทำไมอ่ะเก่งแล้ว
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
นี่ซ้อมทำไมเราเก่งแล้วนะครับฝากไว้ถึงทีมฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับไม่ว่าจะทีมมกรากุมภามีนาเมษานะครับผมเจอได้หมดเพราะว่าผมพฤศจิกาธันวา
ชัวร์นี่ต่อเลยใคร นี่พี่ปอนพี่ ผมทำ vlog พี่วันที่29นี่พี่คิดว่าเราเป็นไง
วันที่29พวกเรากลับมาแล้วซีซั่นที่แล้ว ผมไม่ได้ลงแล้วกัน เป็นไงวันนี้
อันนี้ผมเหนื่อยมากพี่แทบอ้วก
ใช่สนุกมากวันนี้ก็ทุกคนช่วยกันเล่นนะครับก็ รายการนี้ก็ขอบคุณรายการนี้นะครับที่ทำให้เด็กฮิปฮอปมารวมตัวแล้วก็สร้างความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันสุดยอด
ใช่ของเขาพี่
ครับสุดยอด
พี่โน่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 พี่ นี่
สวัสดีครับ
สลานครับคนนี้ครับ
สารัน
ถามความรู้สึกวันนี้ว่าพี่เป็นไงบ้างซ้อม
วันนี้ก็รู้สึกว่าเต็มที่ครับหลังจากที่เราหายจากเขาเรียกอะไรนะสงกรานต์มาเนาะ
ใช่พักสงกรานต์มา
ก็มาแบบฟิตฟิตฟิตซ้อมร่างกายนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าทีมเรานี่ชนะแน่นอน
ชัวร์แล้ววันที่ 29นี่เจอบ้าบอลไหมพี่
เจอบ้าบอลครับ
พี่คิดว่าผลสกอร์เท่าไหร่
เอาสัก 5-2 แล้วกันเรา5
เรา5ชัวร์พี่จัดไป
เอาเว้ย
ชัวร์พี่ครับ พี่ปืนพี่ ผมทำ vlog พี่ผมขอสัมภาษณ์หน่อยนี่พี่คิดว่าวันนี้เป็นไงบ้างพี่ซ้อมมาสุดท้ายก่อนจะแข่ง
ได้ครับ วันนี้ผมว่าก็ทำผลงานได้ดีเรื่อยๆเว้ยทีมพวกเรา ตอนนี้ก็เหลือแกะลูกเข้าทำอะไรนิดหน่อยเรื่องระบบทีมอะไรมันก็ดีแล้วครับ
แต่แล้วพี่คิดว่าวันที่29นี้เป็นไงบ้างพี่
ที่29นี้เหรอถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่า สู้ได้มัน
ชัวร์พี่
สู้ได้มันกว่าซีซั่นแรกแน่นอนเกมเราน่าจะดู
ชัวร์ปีนี้เราเต็มจัดซีซั่นนี้
ชัวร์ครับรูปเกมระบบการเขาทำอะไรอย่างเงี้ยดูดีทีมเรา
แล้วผลสกอร์นี่พี่คิดว่าจะออกมาที่เท่าไหร่พี่ แล้วแบบว่าพี่คิดว่าเท่าไหร่พี่สำหรับพี่
เราชนะ 3-1 แล้วกัน
ชัวร์พี่
เราชนะ 3-1 ครับ The Hip Hop ครับ ฝากด้วยครับ
ครับเดี๋ยวครับเนี่ยอยู่กับชาลีครับชาลีคิดว่าวันนี้เป็นไงบ้างการซ้อมก่อนจะแข่ง
Spell.
Spell.
Yeah, spell something. Speak something. Tell something.
Today,
อ่า
training was very good. I thought the team played very well.
อืม
I'm happy we won.
อืม
And yeah, today was a good day.
เขาบอกว่าวันนี้ละมุดดี ละมุดดีแล้วก็เป็น mood day เออ
วันนี้ทีมเล่นดีมากกับ
อ๋อ
ทุกคนชนะดีมากสุดยอด
เขาบอกว่า เออ สุดยอด
แล้วคิด
<laughs> ให้กูแปลอะไรอ่ะ
วันที่29นี่ที่แข่งคิดว่าผลสกอร์จะ
คุณถามเขาภาษาอังกฤษดิ
ไม่พี่ บอกให้พี่ไหม
What do you think about 29?
29, we're gonna win. There's
Yeah.
เขาพูดว่าอะไรเขาพูด อะไรพี่
nothing else.
เขาบอกว่า 29 เนี่ย เขาจะไปด้วยวินมอไซค์วิน อ่ะ
Yeah. Because I am Dek Wen.
เขาบอกว่า เพราะว่าเขาอะเป็นแรปเปอร์ชื่อลิวเวน
โอเคครับ
วอกแวกอะไรกัน
เนี่ยพี่คิดว่าวันนี้เป็นไงบ้างพี่ซ้อมวันสุดท้ายก่อนจะแข่ง
พี่คิดว่า ดีนะทีมเราสนุกสนานแล้วก็วันนี้ มีอะไรดีๆเยอะแยะไม่ว่าเป็นยิงประตูสวยๆไม่ว่าน้องจะวิ่งกระฉูดกระเฉิดไม่ว่าจะทีมเรามาซ้อมกันครบแล้วก็มีสภาพที่ดีเยี่ยมเว้ย
วันที่29พี่คิดว่าไงวันที่29ที่จะถึงนี้ที่เราจะแข่ง
ชนะดิครับพวกเราแพ้ยากครับอย่างหมูก็เคี่ยวหมูตันครับบอกเลยครับ The Hip Hop Non Stop ฮะฝากไว้ด้วยน้องชายพี่ระวังไว้ดีเบอร์24เบอร์24อันตราย
ผลสกอร์พี่ของวันที่29พี่ว่าคิดว่าเป็นไงบ้าง
ไม่ต่ำกว่า 3โดนดิวะเฮ้ยเจอกันเจอกันเดี๋ยววันที่ 29ไปเชียร์กันด้วยนะไปกันเยอะๆนะรับรองเดี๋ยวพี่หนึ่งก็ช่วยบรรยายครับเพราะว่าพี่หนึ่งไม่มีแรงแน่นอน
เรายิง เจอกันยอดพี่ชาย เอาฝากทีม The Hip Hop ด้วยนะครับ
ฮิปฮอป
จบไปแล้วการซ้อม Idol League ครั้งสุดท้ายของทีม The Hip Hop นะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะกลับแล้วครับ ตอนนี้โคตรเหนื่อยเลย ไว้ฝากติดตามทีม The Hip Hop ด้วยนะครับ แล้วผมจะทิ้งช่องทางการติดตามไว้ตรงนี้นะครับ บอกเลยซีซั่นนี้เอาจริงครับ เจอแน่ เจอกัน